รถเมล์ คะนึงนิจประกาศข่าวดีท้องลูกคนที่สองค่ะ แต่มีภาวะแท้งคุกคาม เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับครอบครัวของนางเอกสาวรถเมล์ คะนึงนิจกับสามีบอลสุเมธที่ทั้งสองคนในตอนนี้ก็มีพยานรักด้วยกันหนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือน้องคิดอยู่ในวัยกำลังน่ารักมากๆกันเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดในวันนี้ค่ะ รถเมล์ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวแล้วว่า ในตอนนี้เธอนั้นกำลังตั้งครรภ์เบบีคนที่สองค่ะ ถึงเวลาที่พอจะบอกทุกคนได้แล้ว ช่วงเกือบสองเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ไปอ่านข่าวใส่ไข่และตลาดสด เพราะว่าต้องดูแลลูกทั้งน้องคิดและประคองอีกหนึ่งชีวิตในท้อง เนื่องจากรถเมล์มีภาวะแท้งคุกคาม ไว้จะเล่าให้ฟังในข่าวใส่ไข่นะคะ